บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม ปัญญาในธรรมนั้น ต้องอาศัย จิตที่บริสุทธิ์ โดยมีศีล เป็น ที่รองรับ หรือเป็นพื้น ท่านจึงเปรียบศีลเหมือนอย่างแผ่นดิน อันเป็น ที่ดำรงอยู่ ของสรรพสัตว์ในโลก และของสิ่งทั้งปวง ศีลเป็นเหมือนแผ่นดิน ก็เพราะเป็นที่รองรับกุศลธรรมทั้งหลาย จะต้องมีศีล เป็นแผ่นดินที่รองรับ กุศลธรรมทั้งหลาย จึงจะตั้งขึ้นได้ และ ก็ต้องมีสมาธิ อันทำจิตให้บริสุทธิ์ จากนิวรณ์ทั้งหลาย เป็นบาทของปัญญา คือเป็นเท้า ของปัญญา หากจะเปรียบเหมือนอย่างร่างกาย สมาธิก็เป็นส่วนเท้า อันเป็นที่ตั้งของลำตัวและศีรษะ ฉะนั้น จึงต้องมีสมาธิเท้า เป็นที่รองรับลำตัว คือสมาธิ คือปัญญา ต้องมีสมาธิเป็นเท้า เป็นที่รองรับลำตัวคือปัญญา เพื่อวิมุตติคือความหลุดพ้น อันเป็นเหมือนอย่างศีรษะ ฉะนั้น ศีลสมาธิปัญญาทั้งสามนี้ กับทั้งวิมุตติอันเป็นส่วนผล จึงต้องอาศัยกัน เหมือนอย่างเป็นแผ่นดิน เป็นเท้า เป็นลำตัวเป็นศีรษะ การปฏิบัติ จึงต้องปฏิบัติ ให้มีศีลด้วยมีสมาธิด้วยมีปัญญาด้วย ประกอบกันไป และ ปัญญาในธรรมนั้น ดังที่ได้กล่าวแล้ว ต้องอาศัยจิต ที่บริสุทธิ์ คือจิตที่เป็นสมาธิ ที่บริสุทธิ์จากนิวรณ์ทั้งหลาย จึงจะได้ปัญญามองเห็นสัจธรรม ธรรมะที่เป็นตัวความจริง อันสัจธรรมธรรมะที่เป็นตัวความจริงนี้ ก็มีหลายชั้น ที่เป็นความจริงทั่วๆไป ก็เป็นชั้นสามัญ ขึ้นมาเป็นความจริง เกี่ยวแก่ กรรมและผลของกรรม หรือเรียกเป็นคำสามัญว่า เกี่ยวแก่บาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ต่างๆก็เป็นสัจจะคือความจริงที่ละเอียดเข้า สูงขึ้นเป็นความจริงที่เป็นอริยสัจจะ คือทุกข์เหตุเกิดทุกข์ความดับทุกข์ทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ก็เป็นความจริงที่ต้องใช้จิต อันเป็นสมาธิ สงบสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย เพ่งพินิจพิจารณา จึงจะมองเห็นได้ถนัด ฉะนั้น การทำสมาธิเพื่อทำจิตให้บริสุทธิ์ จากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย จึงเป็นข้อที่ ผู้ต้องการปัญญาในธรรมพึงปฏิบัติ และ อันปฏิบัติธรรมทั้งหมดนี้ ตั้งต้นแต่ศีลขึ้นมา ก็กล่าวได้ว่า ต่างเป็นสุญญตาคือความว่าง ทั้งนั้น ศีลก็เป็นความว่าง จากภัยเวร จากอกุศลกรรม ที่เป็น เครื่องก่อภัยเวร อันเป็นผลของ อกุศลกรรมที่ก่อภัยเวรนั้นๆสมาธิก็เป็นสุญญตาคือความว่าง ว่างจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย ในจิตใจ จิต บริสุทธิ์ ด้วยอุเบกขา คือความที่ วางกามวางอกุศลธรรมทั้งหลายที่เป็นนิวรณ์ เฉยคือไม่วุ่นวายเพราะกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย จึงเข้าไปเพ่งพินิจอยู่ ดูอยู่รู้อยู่ในภายใน สงบอยู่ในภายใน ปัญญานั้นก็เป็นสุญญตาคือความว่าง ว่างจาก อวิชชาโมหะ ความไม่รู้ความหลง ยึดถือ วิมุตติก็เป็นความว่าง จาก กิเลสทั้งหลาย เป็นต้นอวิชชาตัณหาอุปาทานทั้งปวง ฉะนั้น สุญญตาคือความว่างในพุทธศาสนานั้น จึงว่าง จากอกุศลกรรม จากกิเลส ทั้งที่เป็นอย่างหยาบ อย่างกลางลางละเอียดไปโดยลำดับ จนถึงว่างกิเลสทั้งหมด ท่านผู้ว่างกิเลสทั้งหมด คือพระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทั้งหลาย มีแสดงว่า ท่านอยู่ด้วยสุญญตาคือความว่าง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอยู่ด้วยวิชาความรู้และวิมุตติคือความหลุดพ้น ในอิริยาบถทั้งสี่ และ เมื่อท่านจะ พูด ท่านก็พูดด้วย สุญญตาคือความว่าง หรือพูดด้วยวิชาวิมุตติดังกล่าว ดังจะพึงเห็นได้ว่า วาจาของพระพุทธเจ้า และครองของพระอรหันตสาวกทั้งหลาย ที่ท่านได้ทรงจำกันมา จนถึงได้ จารึกลงเป็นตัวอักษร เป็น คัมภีร์ ทุกคำทุกข้อทุกบท ล้วนเป็นคำสั่งสอนให้ปฏิบัติเพื่อว่าง กิเลส ว่างอกุศล ดังกล่าวแล้วทั้งนั้น และให้ปฏิบัติเพื่อวิชาวิมุตติทั้งนั้น ไม่มีที่จะสั่งสอน ให้ หมกมุ่น คลุกคลี ให้ทำ อกุศล ให้ ก่อกิเลสทั้งหลาย เพราะฉะนั้น จึงเป็นคำสั่งสอน ประกอบด้วยสุญญตาคือความว่าง หรือด้วยวิชาวิมุตติทั้งนั้น และ เมื่อท่านจะ มีความตรึกนึกคิด ก็มีความตรึกนึกคิดอันประกอบด้วยสุญญตา ด้วยวิชาวิมุตติเช่นเดียวกันทั้งหมด เพราะฉะนั้น สุญญตา จึงเป็นวิหารธรรม ของท่าน วิชาวิมุตติ เป็นวิหารธรรมของท่าน ท่านอยู่ใน สุญญตาวิหารวิชาวิมุตติวิหาร หรือวัดสุญญตา วัดวิชาวิมุตติ ตลอดเวลาทั้งหมด และ ก็อยู่ด้วยความสุข เป็นสุญญตาสุข วิชาวิมุตติสุข หรืออีกอย่างหนึ่ง ดังที่เรียกว่า เนกขัมมสุข สุขจากการออก ปวิเวกสุข สุขจากความสงัด อุปัสมสุข สุขจากความ สัมโพธิสุข สุขจากความรู้พร้อม คือรู้ไม่บกพร่อง รู้บริบูรณ์ ท่านผู้ที่จะบรรลุถึงสุขดังกล่าวนี้ จะต้องปฏิบัติในศีล ในสมาธิในปัญญาเพื่อวิมุตติคือความหลุดพ้น ทางเดียว คือปฏิบัติเพื่อสุญญตาคือความว่าง จะต้องเข้าวัดสุญญตา จึงจะพบสุขดังกล่าวนี้ และก็พึงเข้าใจว่า อันความสุขดังกล่าวนี้นั้น ไม่ใช่หมายความว่า จะได้จะถึง ในเมื่อเป็นพระอรหันต์ หรือเป็นพระอริยบุคคล ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปแล้ว ผู้ปฏิบัติ แม้ตั้งแต่เบื้องต้นเบื้องต่ำ คือสามัญชนทั่วไปผู้ปฏิบัติ ในศีลในสมาธิในปัญญา ก็ย่อมจะได้ความสุขดังกล่าวนี้ทั้งนั้น ปฏิบัติเมื่อใดก็ได้เมื่อนั้น แต่ว่า จำที่จะต้องหัด กำหนดดูให้รู้จัก เพราะเหตุว่า ในขณะที่ปฏิบัติ ตั้งแต่เบื้องต้นเบื้องต่ำนั้น ยังมีกิเลสและกองทุกข์พอกพูนอยู่ในจิตใจมาก จึงมักมองไม่เห็น ความสุขที่เป็นของละเอียด อันเกิดจากศีลสมาธิปัญญาที่ปฏิบัติ เพราะว่ามีกิเลส และกองทุกข์ทั้งหลายปกคลุมอยู่ ผลของกิเลสและกองทุกข์นั้น ปรากฏ ชัดเจนกว่า คนจึงมองไม่เห็นผลของความดีในปัจจุบัน และก็ไปเข้าใจว่า จะต้อง ได้รับผลของความดีในอนาคต บางทีในชาตินี้ก็ไม่ได้ต้องไปได้ในชาติหน้า เมื่อเห็นผลของความดีห่างไกลออกไปดังนี้ จึงพอใจที่จะฉวยผลของ ความชั่วทั้งหลาย ผลของกิเลสและกองทุกข์ทั้งหลาย ซึ่งได้ในปัจจุบันปรากฏในปัจจุบันกันมากกว่า และมักจะไปเข้าใจใน ปัจจัยเครื่องแวดล้อมทั้งหลาย ว่าเป็นตัวความดี มองไม่เห็นตัวความดีที่แท้จริง มองไม่เห็นตัวความชั่วที่แท้จริง เพราะฉะนั้น จึงได้กล่าวข้างต้นว่า จะต้องทำจิตให้บริสุทธิ์ด้วยสมาธิ น้อยหรือมาก จึงจะได้ปัญญาในธรรมที่เป็นตัวความจริง เป็นต้นว่าดีจริงชั่วจริงอย่างไร ทุกข์จริงสุขจริงอย่างไร ฉะนั้น สามัญชนในโลกนี้ ที่ยังมีกิเลสและกองทุกข์ ปกคลุมจิตใจอยู่เป็นอันมาก จึงได้เรียกกันว่าปุถุชน คนที่หนาแน่น อันหมายความว่า มีกิเลสหนา มีทุกข์หนา มีความชั่วหนา หนาแน่น และเมื่อหนาอยู่ดังนี้ ปัญญาจึงยังไม่ปรากฏที่จะมองเห็นสัจจะที่เป็นตัวความจริง ฉะนั้นจึงต้องทำใจให้สงบก่อน แม้ว่า จะยังมีกิเลสและกองทุกข์ เมื่อกิเลสและกองทุกข์นั้นไม่ กำเริบขึ้นมา ครอบงำจิตใจ ทำจิตใจให้กลัดกลุ้มวุ่นวายกระสับกระส่ายมาก เป็นกิเลสและกองทุกข์ที่สงบอยู่ภายในจิต เหมือนอย่างผู้ที่ปฏิบัติธรรมะ จิตเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญา กิเลสก็หลบหน้า ซ่อนหาย เหมือนไม่มีกิเลส แต่อันที่จริงยังมีอยู่เมื่อยังละไม่ได้ก็มีอยู่ ตกเป็นตะกอนลงไป เพราะฉะนั้น แม้ได้จิตสงบดังนี้ ก็ย่อมได้ปัญญามองเห็นสัจจะคือความจริงถนัดขึ้น รู้จักความดีรู้จักความชั่ว รู้จักทุกข์รู้จักสมุทัยรู้จักนิโรธรู้จักมรรคถนัดชัดเจนขึ้น แต่เมื่อกิเลสที่ยังละไม่ได้นั้นฟุ้งขึ้นมาใหม่ ความรู้แจ่มแจ้งที่เคยได้นั้น ก็เสื่อมไป จิตจะถูกกิเลส ครอบงำ นำไปได้ ให้ประกอบกรรมชั่วต่างๆได้ ตามอำนาจของกิเลส และ บางทีก็ทั้งรู้อยู่ว่าไม่ดี แต่ว่าก็ทำ เพราะเหตุว่า กำลังของจิตในด้านดีนั้นมีไม่พอที่จะห้าม ไม่เป็นตัวสติตัวปัญญาที่จะห้ามได้ แต่ว่าราคะโทสะโมหะนั้นแรงกว่า ก็นำจิตใจไปได้ สติปัญญาไม่ได้จิตใจไว้ กิเลสดึงเอาไป กิเลสก็นำ เอาไป ให้ทำโน่นทำนี่ แต่เมื่อกิเลสสงบสติปัญญาแจ่มขึ้นมาสติปัญญาก็นำไป ให้ทำโน่นทำนี่ เพราะฉะนั้น จิตของบุคคลนี้เมื่อพิจารณาดูแล้ว ก็จะเห็นชัด ว่าบางคราวก็ถูกกิเลสดึงเอาไปใช้ต่างๆบางคราวก็ได้ธรรมะเช่นสติปัญญานำไป ใช้ต่างๆก็กลับไปกลับมากันอยู่อย่างกลับไปกลับมากันอยู่ดังนี้ ผู้ที่ ได้กระทำกรรมอันใดไว้บ่อยๆ เสมอๆถ้าเป็นฝ่ายชั่ว จิตก็จะน้อมไปในฝ่ายชั่วมาก ถ้าหากว่า กรรมที่ทำเสมอๆบ่อยๆนั้น เป็นความดี ความดีก็จะดึงจิตให้น้อมไปได้มาก จิตจะน้อมไปได้มากในทางดี ดังนี้เป็น ธรรมดา เพราะฉะนั้น การละความชั่ว กระทำความดีอยู่เสมอๆจึงเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้อง จะนำให้จิตน้อมไปในทางดีได้เสมอ จะทำให้ได้สุญญตาคือความว่างอยู่เสมอ และเมื่อเป็นดังนี้ เมื่อจิตดีขึ้น มีสมาธิดีขึ้นสงบดีขึ้น ปัญญามองเห็นธรรมะที่เป็นความจริงชัดเจนขึ้น เรียกว่าได้สุญญตามากขึ้น ก็ย่อมจะ นำจิตให้น้อมไปในทางดี มากขึ้นไปโดยลำดับ และจะพบตัวความสุข ดังที่ได้กล่าวมา ดังที่เรียกว่าเนกขัมมสุขเป็นต้น บ่อยๆขึ้นมากขึ้นชัดเจนขึ้น ทำให้เปรียบเทียบกันได้กับความสุขที่ได้มา ในขณะที่ยังมีกิเลสหนา ดังที่ เรียกว่ากามสุข สุขจาก รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจต่างๆสุขที่เกิดจากลาภยศสรรเสริญสุขต่างๆอัน เป็นที่ต้องใจ พอใจ เป็นที่เพลิดเพลิน ของสัตวโลกทั่วไป ของสามัญชนทั่วไป และเมื่อปฏิบัติ มาจนถึงได้ สุขเกิดจากสุญญตาดังกล่าว มากขึ้นมากขึ้น ก็จะได้ข้อเปรียบเทียบเอง จะมองเห็นได้ถนัดขึ้นว่า อันสุขชนิดที่เป็น สุญญตาสุข กับความสุขที่เป็นกามสุขนั้น ต่างกันอย่างไร อันไหนเป็นความสุขที่ แท้จริง ที่เป็นความสุขจริงๆจะมองเห็นได้เองเทียบกันได้มากขึ้น และเมื่อมันที่จะตรวจสอบ ดูลักษณะของความสุขดังกล่าวนี้ อยู่เสมอๆสุญญตาสุข หรือเนกขัมมสุขเป็นต้นนั้นก็จะชัดขึ้น จิตจะเหนือความสุขที่ละเอียดนี้มากขึ้น เพราะฉะนั้น ในขั้นนี้ ก็ควรที่จะหัดพินิจ ดูให้รู้จักสุญญตาสุข หลังจากที่ได้ปฏิบัติ กรรมฐานทุกคราว เพราะว่าเมื่อปฏิบัติกรรมฐานทุกคราวนั้น จิตจะต้องได้สุขน้อยหรือมาก จากศีลจากสมาธิจากปัญญาที่ปฏิบัติ ต้องได้ แม้ว่าจะมีทุกข์กลบอยู่มากมีกิเลสกลบอยู่มากก็ตาม หากว่า สอดส่องพิจารณาดูแล้วก็จะพบ จะพบลักษณะก่อน อันลักษณะนั้น จะต้องมีลักษณะที่ออก จะต้องมีลักษณะที่สงัด จะต้องมีลักษณะที่สงบ จะต้องมีลักษณะที่รู้ ลักษณะที่ออกนั้น ก็ถือว่า จะต้องออกได้ จากเครื่องผูกพันทั้งหลาย จากพันธนาการทั้งหลาย จากรูปจากเสียงจากกลิ่นจากรสจากโผฏฐัพพะ อันเป็นที่ตั้งของกามและอกุศลธรรมทั้งหลายเป็นที่ตั้งของทุกข์ทั้งหลาย ซึ่งโดยปกตินั้น จะเป็นอะไรที่ผูกพันจิตใจอยู่ จิตออกไม่ได้ แต่เมื่อทำให้จิตเป็นสมาธิได้จะออกได้ แม้ในขณะที่จิตเป็นสมาธินั้น และเมื่อออกได้ จิตก็จะได้สุญญตาคือว่าง ว่างจากเครื่องพันธนาการ ว่างจากที่ตั้งของทุกข์ทั้งหลาย ในขณะดังกล่าวนี้เรียกว่าออกได้ และ เมื่อออกได้แล้วก็เป็นสุขขึ้นทันที เป็นความปลอดโปร่ง ฉะนั้นจึงเรียกว่าเนกขัมมสุข สุขที่เกิดจากการออก ดูที่การออกจิตออกได้ไหม เทียบเคียงกับที่ยังเป็นทุกข์กลุ้มกลัดอยู่ เพราะอะไรก็เพราะว่าออกไม่ได้ สิ่งนั้นนั้นยังผูกพันจิตใจ ดึงจิตใจให้วุ่นวาย ให้อยู่ไม่ได้ ต้องไปโน่นไปนี่ทำนั่นทำนี่อะไรต่างๆซึ่งเป็นที่ตั้งของทุกข์ ถ้าเป็นที่ตั้งของสุขก็แล้วไป คือเป็นที่ตั้งของทุกข์ ไม่ได้ จึงเป็นทุกข์ จิตออกได้ก็เป็นสุขเป็นความปลอดโปร่ง และนั่นแหละคือเป็นความสงัด ที่ไม่สงัดนั่นก็คือว่า มีสิ่งต่างๆเหล่านั้นคลุกคลี คลุกเคล้า วุ่นวายยั่วเยียอยู่ในจิตใจ ดังนี้เรียกว่าไม่สงัด แต่เมื่อออกได้ก็สงัด คือสิ่งที่คลุกเคล้าวุ่นวายยั่วเยียอยู่นั้นหายไปหมด เป็นความสงัด และเมื่อสงัดก็เป็นความสงบ จิตสงบไม่วุ่นวายไม่กระสับกระส่ายไม่มี อารมณ์และกิเลสที่จะดึงออกไปให้กระสับกระส่ายให้วุ่นวาย จึงสงบอารมณ์สงบกิเลสด้วยสงบความวุ่นวายต่างๆซึ่งเป็นผลด้วยดังนี้เป็นสงบ และก็ต้อง ประกอบกันเป็นตัวรู้ รู้พร้อม รู้ที่ไม่บกพร่อง รู้ที่ละได้ หรือว่ารู้พ้น เพราะว่า เป็นเรื่องของรู้ทั้งนั้น ในขณะที่เป็นทุกข์ มีพันธนา การ เครื่องผูกพัน ผูกใจอยู่ ดึงใจอยู่ ของจิตใจอยู่ ก็ไม่ใช่ว่าก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้รู้ แต่ว่า ก็เป็นรู้ที่มี ความชอบใจที่จะอยู่กับเครื่องผูกพันนั้น กับทุกข์นั้นก็รู้ คลุกคลีวุ่นวาย ยัวเยียไปในจิตหมด เรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรต่างๆก็รู้ไม่ใช่ไม่รู้ วุ่นวายก็รู้ ไม่ใช่ไม่รู้ แต่ว่ายังเป็นความรู้ที่บกพร่อง ไม่ใช่เป็นความรู้ที่พร้อม เพราะยังมีตัวหลง ซึ่งเมื่อหลงก็เรียกว่าไม่รู้นั่นเอง คือไม่รู้สัจจะที่เป็นตัวความจริงประกอบอยู่ ไม่รู้พร้อม เป็นความรู้หลง เป็นความรู้ผิด เพราะฉะนั้น เมื่อมาปฏิบัติ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ตามหลักของศีลสมาธิปัญญาวิมุตติ ก็เป็นการปฏิบัติที่จะ ได้ทำตัวรู้นี้เอง ให้เป็นรู้ที่สมบูรณ์ ให้เป็นรู้ที่ถูกต้อง ขึ้น เท่านั้นเอง เมื่อเป็นดังนี้ ก็จะเริ่มรู้จักว่าที่ผูกพันจิตใจกับดึงจิตใจ อยู่นั่น เป็นตัวสมุทัย ที่เป็นเหตุแห่งทุกข์ ไม่ใช่เป็นของที่ทำให้เกิดสุขที่แท้จริงอะไร นั่นก็รู้ว่าที่คลุกเคล้ายั่วเยีย อยู่ในจิตใจ วุ่นวายไปหมดนั่น ก็เป็นตัวสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ ไม่ใช่ให้เกิดสุขอะไร ก็รู้ว่าที่วุ่นวายไม่สงบ ก็เป็นตัวสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ คือเรียกว่ารู้จัก รู้จักสัจจะที่เป็นตัวความจริง รู้จักในตัวเอง และเมื่อความรู้อันนี้แจ่มชัดขึ้น ว่านี่เป็นสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ ไม่ใช่เป็นเหตุให้เกิดสุขอะไร เป็นตัวทุกข์ สายตาที่ฟ้าฟางไปเพราะความหลง อันทำให้รู้หลงรู้ผิดนั้นก็จะหายไป เป็นความรู้ถูก ความรู้ถูกนี่แหละเป็น คลายความติดใจยินดี ในสิ่งที่ยึดถือไว้นั้นๆเมื่อยึดถือไว้ก็เป็นอุปาทาน และสิ่งที่ยึดถือนั้นก็มาเป็นอุปธิ ทรงใจ ครอบงำใจ แต่ว่า เมื่อนายเพราะมองเห็นว่าเป็นสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ ก็ทำให้ วาง ความยึดถือ วางลงเสีย เมื่อและเมื่อวางลงได้ก็ออกได้ ก็สงัดได้ก็สงบได้ และความรู้ก็เป็นความรู้ที่ถูกต้องที่สมบูรณ์ ไม่ใช่เป็นความรู้หลงดังกล่าวนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้เองจึงเป็นตัววิมุตติความหลุดพ้น ไม่ใช่อะไรอื่น ปฏิบัติเมื่อใดก็ได้เมื่อนั้น แต่ดูให้รู้จัก เอารู้นี่แหละแก้รู้ คือเอารู้ถูกแก้รู้ผิด เมื่อเป็นดังนี้ ก็จะพบตัวความสุข ที่เรียกว่าเนกขัมมสุขเป็นต้น อันต้องอาศัยสุญญตาคือความว่าง ตามหลักของพระพุทธศาสนา การปฏิบัติในสติปัฏฐานทุกข้อทุกบท ก็รวมเข้าในสุญญตาคือความว่างนี้เหมือนกัน ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป